เริ่มมา
เจ็ดเจ็ด จี จี
เหม็นมากเลย
ปิ๊ก ติ๊ก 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 ติ๊ก
ตดเหม็นได้จะมา อืม อืม อันนี้รถอะไรลูก โอ้ ไข่กล้วยไข่กล้วยไข่กล้วย อืมอย่าพากันซิ่งไหลไว้ลุงเอ้ย จะหลับเหรอครับ วันนี้ได้นอนไหม
จะได้เลย
ฮะ
จะได้เลย
จะได้เล่น
จะได้เลย
จะตั้งหลับ